ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 71 ราชามารตูเถียนสมชื่อราชาแห่งเรามารจากโลกอื่นเขารอบรู้มากจนแม้แต่ผู้เฒ่าบอดยังตกใจ กับความรอบรู้และรายละเอียดต่างๆที่เขาแสดงออกมาราชามารตูเถียนได้ทำให้เขายอมรับอย่างหมดใจจากความเชี่ยวชาญในการคำนวณ พวกเขามาถึงสุดเขตป่าอันเหลือเพียงราวๆ2 ลี้ก็จะพ้นป่าไป แต่ราชามารตูเถียนใช้เวลาครึ่งวันเพื่อผ่านพ้นระยะทาง2 ลี้นี้ นี่ก็วันสิ้นปีใหม่เก่าแล้ว ท่านยายซีเอ่ยขึ้นเท่ามาก็ส่ายหน้ายังไม่นับว่าเป็นปีใหม่จนกว่าทุกคนในหมู่บ้านจะอยู่พร้อมหน้ากัน เสียงของคนแล่เนื้อก็ดังพวกเราต้องตามหาผู้ใหญ่บ้านเจ้าใบและนักปรุงยาพวกเขาตายก็ต้องได้เห็นศพพวกเราจะลากพวกเขากลับไปฉลองปีใหม่ ตรงหน้าพวกเขาไม่มีเส้นทางอีกต่อไปมีแต่หมู่บ้านไร้กังวลที่พังพินาศเขาเองก็ตกตะลึงป่าแห่งนี้หรือ เขากล่าวอย่างประหลาดใจป่าแห่งนี้งอกเงยอยู่บนหน้าผาต้นไม้พวกนี้เติบโตขนาดพื้นโลกได้อย่างไร ราชาตู่เทียนกระโดดลงมาจากหน้าผา และหันมายกนิ้วหัวแม่โป้งเมื่อเขายืนมั่นคงบนผนังหน้าผาในทิศทางขนานกับพื้น ร่างของเขาก็ตั้งเป็นมุมฉากกับฉินมู่เมื่อเขาเดินไป ผนึกที่นี่ซับซ้อนเกินกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ มันถูกก่อรูปขึ้นมาจากลูกบาศก์ ที่ผนึกหมู่บ้านไร้กังวลไว้ข้างใน ควบคุมพลังแม่เหล็กไฟฟ้าในพื้นที่นี้ พวกเจ้าจะรู้เองเมื่อเดินลงมาดูฉินมู่ยื่นขาออกไปอย่างระมัดระวังรู้สึกถึงแรงดึงดูดใต้เท้าเขาเขาวางเท้าลงยกเท้าอีกข้างเขาพบทันทีว่าเขาสามารถยืนบนผนังผาได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆทั้งสิ้น ไม่เพียงเท่านั้นจากจุดที่เขายืนอยู่มันดูเหมือนเขายืนอยู่บนขอบหน้าผาขณะท่านใหญ่สีเท่ามาและคนอื่นกลายเป็นยืนบนผนังผาอันชันตั้งฉากแทน มีแต่เขากับราชามารตูเถียนที่ยืนอยู่บนที่ราบเขามองไปโดยรอบและตกตะลึงเขาเห็นว่าฝั่งตรงกันข้าม มีป่าอีกผืนที่ตั้งฉากกับพื้นโลก ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกทิศทางก็จะเห็นผืนป่าอีกเช่นกันสถานการณ์เช่นนี้เหมือนกับว่ามีผืนดินกว้างใหญ่ห่อคุ้มไว้โดยรอบหมู่บ้านไร้กังวลสร้างลูกกลมที่กวงเปล่าตรงกลางแต่ทว่าเมื่อดูจากภูมิประเทศแล้วมันคงไม่ใช่ลูกกลมกวงเปล่าธรรมดา มันดูเหมือนเป็นลูกกลมที่ประกอบไปด้วยลูกบาศก์นับพันที่วางทับกันแล้วมีตรงกลางเป็นหมู่บ้านไร้กังวล แต่ละลูกบาศก์คือป่ากว้างพันลี้ที่ถูกห่อคุ้มเข้าด้วยกัน แต่ละด้านของลูกบาศก์ก็จะมีด้านข้างต่อไปอีก ทักษะเทวะเยี่ยงนี้ลึกลับเกินกว่าเขาจะจินตนาการได้ แม้แต่ตัวตนระดับราชครูคงไม่อาจคิดฝันว่าจะมีทักษะเทวะเช่นนี้ดำรงอยู่ในโลกใบนี้ แรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่นี่ ถูกบิดผัน เท่าบอดก็ก้าวมายังด้านข้างของเขา รู้สึกถึงแรงดึงดูด มหาทักษะเทวานี้ไม่ใช่ของเล่นๆ สามารถควบคุมได้ทั่วทั้งหมู่บ้านไร้กังวล ข้าเกรงว่า ทางออกจากสถานที่แห่งนี้ คงมีเพียงเส้นทางเดียวกับที่พวกเราเข้ามา ผนึกจำนวนนับไม่ถ้วนเพียงเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนจากหมู่บ้านไร้กังวลหนีออกมา ท่านใหญ่ซีข้ามมาด้านนี้ และเงยหน้ามองเศษซากหมู่บ้านไร้กังวลที่ล่องลอยอยู่อย่างเงียบๆ จากที่นี่ คงจะห่างไกลกับหมู่บ้านพอสมควร นางเอ่ยว่าผู้ใหญ่บ้านและปรมาจารย์มีกำลังฝีมือสูงส่งเลิศล้ำ พวกเขาคงเข้าไปที่นั่นแล้วสินะ ราชามารตูเทียนก็เงยหน้าเดินกลับไปยังเส้นทางที่พวกเขาเดินมา บนท้องฟ้ามีเวทจำกัดเขตเยอะแยะมากมาย ยากจะหลบเลี่ยงหากจะบินขึ้นไป ข้าคงต้องใช้เวลาคิดคำนวณ 40-50 ปีถึงจะค้นพบเส้นทางที่ปลอดภัยสุด หากร่างจริงของข้าอยู่ที่นี่คงทำได้เร็วกว่านั้น แต่ก็ยังคงกินเวลาปีสองปีอยู่ดี เทพที่ทิ้งผนึกนี้ไว้แข็งแกร่งเหลือล้น ไม่ใช่อะไรที่พวกเจ้าจะรับมือไหว หากใครก็ตามพยายามบินไปยังหมู่บ้านไร้กังวล พวกเขาคงจะตายไปแล้วแหละ ทั่วทั้งแดนโบราณเป็นดินแดนต้องสาปชัดๆ โดยกฎเกณฑ์อันพิลึกพิลั่นที่ปกคลุมมันอยู่ โรคอย่างนี้แค่จะมีชีวิตอยู่ก็ยังยาก ดังนั้นเจ้าลัทธิ ต่อให้เจ้าเชื้อเชิญข้ามายังโลกใบนี้ ข้าก็ไม่มีทางกลับมาอีกรอบ โรคบ้านี้มันบิดเบี้ยวเกินไปแล้ว เฒ่าบอดเอ่ยว่าผู้ใหญ่บ้านต้องยังไม่ตายแน่นอน แต่แก่นั้นไม่เคยทำอะไรจริงจัง แต่ถ้าเขาจริงจังขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาต้องทำมันได้แน่ๆ ช้าก่อน พวกเจ้าไม่รู้สึกหรือว่า รูปลักษณ์ของหมู่บ้านไร้กังวล เหมือนกับเรือเลย ทุกคนก็เงยหน้า หมู่บ้านไร้กังวลใหญ่โตมโหฬาร แม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นซากปรักหักพัง แต่ก็ยังเห็นถึงความยิ่งใหญ่เกรียงไกรในอดีตของมันได้ มีกระทั่งดวงอาทิตย์ของมันเองที่มืดดับไป แขวนอยู่ไกลๆออกไปนั้น แต่ว่า หากพวกเขาประกอบยอดเขาแตกหักต่างๆ ชิ้นส่วนเครื่องจักรกลและเมืองอันพินาศมากมายเข้าด้วยกัน รูปลักษณ์ของมันจะดูเหมือนกับเรือมหึมาอลังการที่มหัศจรรย์จนยากจะเชื่อ เปรียบเทียบกันแล้วเรือตะวันและเรือจันทราไม่นับว่าเป็นของวิเศษวิโสอะไร หมู่บ้านไร้กังวลเป็นเรือหรือ ชินมู่รู้สึกว่าข้อมูลนี้ท่วมท้นเกินสมองเขาจะรับไหว แม้ว่าดวงตะวันบนท้องฟ้าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์แต่มันก็ใหญ่มหึมาอย่างน่าเหลือเชื่อ หากว่าภูเขาและเมืองต่างๆประกอบเข้าด้วยกัน มันจะยิ่งใหญ่และมีขนาดเหนือล้ำกว่าเรือตะวันและเรือจันทราไปถึง 1,000 เท่า มันจะมีเรือใหญ่อัศจรรย์เช่นนี้ในโลกด้วยหรือ สังเกตได้ดีเจ้าบอดเท่าเป๋ก็ลุกขึ้น ลมหายใจของเขากลายเป็นถี่ขึ้นเมื่อเขาชี้ไปยังดวงตะวันที่ถูกความมืดกลืนกิน ดวงตะวันนั้นน่าจะเป็นแหล่งพลังงานของเรือนี้ มันยังเป็นเตาหลอมยาขนาดยักษ์เตาหลอมยาใหญ่โตมโหฬารจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เท่าซีเอ่ยว่าเจ้าแบกมันกลับบ้านไม่ได้หรอกนะ ราชามารตูเทียนก็หวั่นไหว เตาไฟหลอมยาใหญ่ขนาดนี้เรือนี้ไว้ใช้ทำอะไรกันแน่ ทำไมถึงถูกปิดผนึกไว้ที่นี่หรือว่ามันจะเป็นฮ่าฮ่าข้าคงคิดมากเกินไปเขาหัวเราะเสียงแหบแห้งและไม่พูดอีก เท่ามาเอ่ยว่าเรือถูกใช้เพื่อขนส่งผู้โดยสารพวกมันพาผู้คนไปยังจุดหมายปลายทาง เรือนี้ต้องมีจุดหมายปลายทางของมันเช่นกัน เท่าหนวกที่ไม่ออกความเห็นนานก็โผล่ขึ้นมา มันไม่ได้ชื่อหมู่บ้านไร้กังวลหรอกหรอ หมู่บ้านไร้กังวล ย่อมไม่มีความกังวลไร้สิ่งยึดติดฉะไหนมันถึงต้องการจุดหมายปลายทางโดยจุดหมายปลายทางมันย่อมไม่ใช่หมู่บ้านไร้กังวลอีกต่อไป หากว่ามันไม่ใช่หมู่บ้านไร้กังวลและจุดหมายของมันอยู่ที่ไหนกัน ทุกคนก็หันไปมองซึ่งกันและกันจากนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกัน หมู่บ้านไร้กังวลที่แท้จริงน่ะสิ ฉินมู่ก็มองตาค้างการคาดเดาของผู้เฒ่าเหล่านี้ทำให้เขายิ่งงงหมู่บ้านไร้กังวลแท้จริงที่นี่ไม่ใช่หมู่บ้านไร้กังวลหรอกหรือ แต่ทว่าที่เฒ่ามาและคนอื่นกล่าวฟังน่าเชื่อถือ ในเมื่อเรือมหึมานี้ถูกสร้างขึ้นมา มันต้องมีจุดหมายปลายทางของมัน และจุดหมายปลายทางของเรือลำนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านไร้กังวลที่แท้จริงทว่าเรือนี้ ก็ถูกศัตรูเสาะหาจนพบทำลายมันและปิดผนึกมันเอาไว้ ผู้คนที่โชคดีพอจะมีชีวิตรอดก็พยายามหลบหนีออกจากผนึกแต่ก็ลงท้ายด้วยการล้มตายไปอย่างมาก พวกเขาใช้เวลาไม่รู้กี่ปีกี่สิบปีในการกุยทางหนีออกมา เหล่ามารในความมืดก็กำลังเสาะหาหมู่บ้านไร้กังวล และแม้ว่านี่จะเรียกว่าหมู่บ้านไร้กังวลแต่กลับเป็นเพียงแค่เรือลำหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านไร้กังวลจริงๆหากหมู่บ้านไร้กังวลไม่อยู่ที่นี่แล้วที่ไหนที่หมู่บ้านไร้กังวลแท้จริงตั้งอยู่ ชินมู่ก็คิดที่ไหนกันแน่ที่เป็นบ้านเกิดของเขา ยังมีผู้คนบ้านเดียวกับเขาเหลือรอดอีกหรือไม่ ความคิดเขากำลังปั่นป่วน และทันใดนั้นก็มีแสงเงินพุ่งออกมา เรือเงินลำหนึ่งลอยออกมาจากเมือง และบนเรือ มีเฒ่าใบผู้ซึ่งถือหีบไม้กำลังยืนอยู่ ทั้งยังมีเฒ่าผมขาวสองคน ชายไร้หน้าหนึ่งคน และคนหน้าตาหนุ่มแน่นหนึ่งคน เฒ่าใบบังคับเรือสีเงิน เหินฉวัดเฉวียนในอากาศอย่างคล่องแคล่ว เพื่อหลบหลีกเวทเทวะจำกัดเขตบนท้องฟ้า ราชามารตูเทียนถึงกับอ้าปากค้าง เส้นทางที่เรือนั้นแล่นมาคือเส้นทางที่ปลอดภัยสุดที่เขาต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการคำนวณ เรือเงินนี้พาผู้คนแล่นท่ามกลางเวทเทวะจำกัดเขตราวกับว่ามันคือปลาแสนรู้ที่มุดแหวกว่ายไปทุกทิศทางเพื่อหลบเลี่ยงมายันอันตราย สักพักหนึ่งเรือก็ล่อนลงบนท้องฟ้า จอดตรงหน้ากลุ่มคน นักปรุงยาอุ้มผู้ใหญ่บ้านและเดินลงจากเรือ ขณะปรมาจารย์เอ่ยว่าทำไมเจ้าถึงต้องอุ้มเขาด้วย เขาบินไปไหนมาไหนเองได้ชัดๆ นักปรุงยาก็ตกใจจากนั้นวางผู้ใหญ่บ้าน ตั้งไว้กับพื้นข้าคุ้นชินไปเสียแล้วนะสิ ฉินมู่กับคนอื่นก็รีบก้าวเข้ามาเท้าใบก็เปิดหีบไม้ เรือเงินละลายกลายเป็นลูกกลมสีเงินที่กระเด้งไปมาเข้าไปในหีบ เท้าใบปิดฝาหีบด้วยทักษะวิชาและหยิบหีบไม้ขึ้น เมื่อเขาเห็นทุกคนเดินเข้ามาเขาจึงยิ้ม ทุกคนก้าวเข้าหาล้อมรอบคู่มาใหม่ เต็มไปด้วยข้อสงสัยและคำถามโดยเฉพาะที่อยากถามกับเทาใบ เขารู้เส้นทางที่ปลอดภัยได้ยังไง แม้แต่สุดยอดผู้รอบรู้อย่างราชามารตูเถียน ยังต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการคำนวณ พวกเขาเห็นอะไรกันแน่ตอนที่พวกเขาเข้าไปในเมืองบนท้องฟ้า สถานที่นั้นคือหมู่บ้านไร้กังวลจริงหรือไม่ มีผู้รอดชีวิตในนั้นไหม ทุกคนกำลังอ้าปากพูดแต่ผู้ใหญ่บ้าน ก็ยิ้ม มู่เอ๋อให้ข้าบอกข่าวดีกับเจ้า ในที่สุดเราก็พบแส้ของเจ้า นักปรุงยาส่งของนั้นให้เขาสิ นักปรุงยาก็เทของมากมายหลายอย่างออกจากถุงของเขา มันมีทั้งป้ายผูกเอว กระจกทองแดง จี้หยกและเสื้อผ้าจำนวนหนึ่ง บนทุกๆสิ่งของเหล่านั้นมีคำว่าฉิน แส้ของเจ้าก็คือฉิน นักปรุงยายิ้ม มีข้าวของทำนองนี้อยู่มากมาย ผู้ใหญ่บ้านให้ข้าเก็บมาจำนวนหนึ่ง ดูที่ลายมือซึ่งเขียนอยู่บนนั้น มันดูไม่เหมือนลายมือบนจี้หยกของเจ้าหรอกหรือ ฉินมู่ก็ตกใจ เขาเหลียวหลังกลับ มองหมู่บ้านเล็กๆที่เขาผ่านทางมา เสี้ยวสะเก็ดความหวังก็จุดติดขึ้นมาใหม่ในหัวใจเขา ผู้ใหญ่บ้านดูราวกับรู้ว่าเขากำลังคิดอะไร สถานที่นั้นอาจจะเป็นสถานที่ถือกำเนิดของเจ้า หรือไม่ก็เป็นได้ และครอบครัวนั้นอาจจะเป็นบิดามารดาของเจ้า หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ยังมีโอกาสที่บิดามารดาของเจ้ายังมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน พวกเขาเดินกลับไป ทางที่จากมา และเมื่อฉินมู่เห็นหมู่บ้านว่างเปล่าอีกครั้งเขาก็เดินเข้าไปในห้องที่แปะคำว่าสุข และหยิบเสื้อผ้าทารกที่มีคำว่าฉินปักอยู่นั้น ยิ่งเขาใส่ใจมากเท่าไหร่เขายิ่งปั่นป่วนหัวใจมากเท่านั้น เมื่อเขามาที่นี่ครั้งแรกเขารู้สึกกระทบต่อจิตใจและไม่อาจสงบนิ่งได้เขาจึงไม่ค้นพบเบาะแสเล็กน้อยแม้แต่นิด คำว่าฉินบนข้าวของที่นักปรุงยานำออกมามีลักษณะแทบจะไม่แตกต่างกับที่ปักบนเสื้อผ้าทารก พวกมันดูเหมือนจะมาจากตัวแบบเดียวกันแต่หากว่าใครมองดูอย่างใกล้ชิดจะพบว่ามีความแตกต่าง ฉินมู่เรียนวิชาคัดอักษรวาดพู่กันจากเท่าหนวกและ ถ้าเกิดว่าเขาสงบใจเพื่อพิจารณามันด้วยใจเที่ยงแท้เขาจะพบคำว่าฉินบนเสื้อผ้าทารกนั้นแตกต่างจากคำว่าฉินบนจี้หยกของเขา แต่ทว่าในตอนนั้นจิตใจเขาปั่นป่วนจึงมีผลกระทบต่อความนึกคิดของเขาบัดนี้เมื่อเขาตรวจพบอย่างรอบคอบว่าฉินบนเสื้อผ้าเด็กที่ถูกเขียนไว้ก่อนจากนั้นเย็บได้ทีละเส้นทีละเส้น ในเนื้อผ้าฉิน นี่แตกต่างจากจี้หยกของเขาจริงๆคนอื่นในหมู่บ้านยืนล้อมผู้ใหญ่บ้านและปรมาจารย์เพื่อถามพวกเขาเกี่ยวกับประสบการณ์สิ่งที่พบผ่านที่ได้เห็นบนเรือผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้าข้างในอันตรายเกินไปพวกเราจึงไม่ได้บุกลึกเข้าไปอีกพวกเราเพียงแต่อ้อมไปในเขตชั้นนอกและก็แทบจะเอาชีวิตไปทิ้งโชคดีที่เท่าใบอยู่ที่นั่นพวกเราจึงสามารถล่าถอยออกมาได้โดยปลอดภัย ทุกคนถามเท่าใบทันทีว่าเขารู้เส้นทางที่ปลอดภัยและพาผู้ใหญ่บ้านปรมาจารย์และคนอื่นออกมาได้ยังไง ฉินมู่เดินออกมาจากลานบ้านมีความสงสัยแบบเดียวกันแม้แต่ราชามารตูเถียนยังกล่าวเลยว่าเขาต้องใช้เวลาปีถึง2 ปีในการหาเส้นทางปลอดภัยในเรือพังพินาศนั้น หากว่าร่างจริงของเขาจุติลงมาแต่ทำไมเท่าใบบุกไปได้อย่างง่ายดาย ทุกคนถามเขานานสองนานเท่าใบก็ไม่พูดเขาเพียงแต่เผยรอยยิ้มสัตย์ซื่อและร้องอ้าอ้าสองทีเมื่อเขาเริ่มกระวนกระวายจากคำถามจี้เหล่านั้นทุกคนก็หันไปมองเท่าหนวกเท่าหนวกและเท่าใบเป็นคู่หูสนิทกันสุดและเท่าหนวกร่วงรู้จิตใจเท่าใบได้มากสุด เท่าหนวกจะเป็นผู้ที่คอยแปลความหมายนั้นเมื่อทุกคนไม่เข้าใจความหมายของเท่าใบแต่ทว่าคราวนี้เท่าหนวกเองก็งงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้ว่าเท่าใบพูดอะไร เท่าใบไม่คิดอยากจะบอกพวกเรา ยายซีเอ่ยว่า เจ้าหมอนี่ต้องขาดใจตายสักวันหนึ่ง ทุกคนพักผ่อนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ส่วนกิเรนมังกรตามไปแบบแนบชิดติดปรมาจารย์บัดนี้กิเรนมังกรดูเต็มไปด้วยความคึกคักและถูไถตัวเองไปรอบๆปรมาจารย์ถึงขนาดที่ปรมาจารย์นั้นแพ่งกระบาลเข้าไปทีหนึ่งถึงจะไล่เข้าไปได้แต่ทว่าเดี๋ยวสักพักเจ้ากิเรนก็กลับมากระดิกหางมังกรของมันถูไถเสื้อผ้าปรมาจารย์ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยรูโหว่ เจ้าอ้วนเกินไปแล้ว ปรมาจารย์เอ่ยว่าข้าก็บอกแล้วไงว่าข้ากำลังจะตายจากความชราข้าทิ้งเจ้าแล้วเลิกถูไถข้าสักทีอย่าคิดจะกระโดดขึ้นมาบนขาของข้าข้ายกเจ้าไม่ขึ้นแล้วนะ ชิวๆไปไหนก็ไปในอีกด้านเท่าบอดกำลังตอแยราชามารตู่เถียนด้วยคำถามเกี่ยวกับการคำนวณคณิตราชามารตู่เถียนค่อนข้างหวาดกลัวผู้คนในหมู่บ้านเขาจึงพยายามตอบคำถามเหล่านั้นอย่างสุดความสามารถแต่ทว่าเขาเพียงแต่ตอบคำถามของเท่าใบแต่ไม่เสนอที่จะถ่ายทอดการคำนวณอันสูงชั้นกว่านั้นให้เขา นักปรุงยาก็เร่งรีบดูอาการบาดเจ็บคนหนึ่ง แล้วรีบรักษาแล้วก็ไปหาอีกคนหนึ่ง ชินมู่เดินเข้าไปในบ้านแม้ว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่บ้านของบิดามารดาเขาแต่สถานที่นี้ก็ทำให้เขาจิตใจสงบ เท่าใบเดินเข้ามาด้วยเช่นกันมองโดยรอบ มือหยาบก้านของเขารูปม้าไม้หยิบเสื้อผ้าขึ้นมา ชายร่างหนากำยำคู่นี้มีสายตาที่อ่อนโยน ฉินมู่มองไปที่ทางเข้าเท่าใบก็ยิ้มได้เวลาไปแล้วยายเท่าซีก็เร่งรัดกลับไปหมู่บ้านฉลองปีใหม่ปรมาจารย์หมูตัวกลมที่ท่านเลี้ยงไว้ในสุดก็อ้วนเหมาะแก่การแล่มาขึ้นโต๊ะคนแล่เนื้อเราฝีมือดีสามารถถลกหนังของมันมาทำอาหารสักชุดสองชุดเพียงพอจัดโต๊ะจีนเลี้ยงได้สองโต๊ะ เจ้ากล้าหรือปรมาจารย์ตะโกนด้วยความกระวนกระวาย อย่าคิดจะแตะต้องเขาเด็ดขาดตั้งแต่เจ้ายังเล็กเจ้าก็คอยสอดสายตาไม่น่าไว้วางใจไปที่กิเรนมังกรของข้า คอยแต่จะคิดจับเขากิน ไปให้พ้นเลิกถูไถข้าได้แล้วข้าไม่รูปหัวเจ้าหรอก พวกบุโสคุมกฎลากเขาไปให้พ้นข้าเร็วเข้า พวกบุโสคุมกฎก็ไล่กิเรนมังกรไปทางฉินมู่ปรมาจารย์ก็มองและเห็นกิเรนมังกรเดินย้อนกลับไปหาฉินมู่ เขานั้นอ้วนพีเป็นอย่างยิ่งจนตูดกลมดิกเนื้อหนังก็บานเบิกราวกับแรดและทุกครั้งที่เขาย่างเท้าไปตูดกลมๆของเขาก็จะเด้งไปมาเจ้าตัวนี้ต้องไปอ้อนขออาหารจากเจ้าลัทธิแน่ๆและมื้ออาหารของเขาต้องไม่น้อยแน่นอน ข้าเจอเขาตอนแรกเขานั้นตัวเล็กอย่างกับแมวและมาถูไถข้าเพื่ออ้อนขออาหารและสุดท้ายเขาก็อ้วนขึ้นและตามข้าติดหนึบ ปรมาจารย์ถอนหายใจกิเรนมังกรตอนนั้นตัวเล็กจริงๆขนาดว่าเขาสามารถอุ้มขึ้นมาได้เรือใหญ่อะไรอย่างนี้ ทุกคนมาถึงหน้าเรือจันทราและตกตะลึง เท่าเป๋หมายจะขโมยเรือนี้แต่ถูกยายซีเอ่ยว่าเท่าเป๋ที่น่าตายแม้ว่าเจ้าจะขโมยมันไปได้ แล้วเจ้ามันไปจอดไว้ตรงไหนถ้าเจ้าเอามันไปไว้ในหมู่บ้านข้าจะตีขาเจ้าให้หักเท่าเป๋จึงได้แต่วางความคิดนั้นเขาถามฉินมู่ว่าทำอย่างไรถึงจะขับเรือนี้ได้ หลังจากได้ยินฉินมู่เล่าถึงประสบการณ์ต่างๆว่าเขาขับเรือมาที่นี่ ความคิดของเท่าเป๋ก็แล่นปูด ได้รับฤทธานุภาพของเทพสวรรค์หลังกลายเป็นผู้พิทักษ์จันทราอย่างนั้นหรือ เขาวิ่งขึ้นไปแตะเสามหึมานั้นแต่พบว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง จึงได้แต่กลับลงมา ในแดนโบราณวินาศเต็มไปด้วยปริศนาที่ไขไม่ออก แล้วเรือจันทราก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อพวกเขาเดินทางออกมาจากม่านคุ้มกันไร้รูป ก็เห็นดวงอาทิตย์ห้อยอยู่กลางฟ้า มันเป็นเวลาเที่ยงวัน แต่สภาพอากาศหนาวเหน็บ เมื่อหิมะตกลงมาทำให้พื้นดินอันกว้างขวาง ปกคลุมไปด้วยหิมะ เทือกเขาสลับซับซ้อน ถูกย้อมให้เป็นสีขาว และเมื่อพวกเขาเดินไป ก็มีเสียงกรอบแกรบจากการเหยียบหิมะ ในซากโบราณข้างหน้ามีหมีจำนวนหนึ่งหลบซ่อนอยู่ในโพรงและมีแม่หมีที่กำลังกอดลูกของมัน เมื่อแม่หมีเห็นฉินมู่กับคนอื่นจึงโผล่ออกมา นางลืมตาอย่างตกตะลึง แต่ก็ขี้ค้านเกินกว่าจะขยับ นางเพียงแต่ตัวสั่นแล้วกลับไปจำศีลฉินมู่กลับไปแล้วพบว่าม่านคุ้มกันนั้นหายไปแล้ว ความหนาวอันยิ่งใหญ่ถูกปิดผนึกไว้ข้างใน เรือจันทราเช่นเดียวกับผนึกลูกบาศก์อันสลับซับซ้อนก็หายไปด้วย กลายเป็นผืนป่ากว้างใหญ่ปรากฏแทน ต่อเมื่อยามราตรีมาถึงผนึกอันลึกลับนี้จึงจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไปกันกับหมู่บ้านไปฉลองปีใหม่ ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยขึ้น ทุกคนก็เริ่มเดินทาง และในเมื่อสถานที่นี้ห่างไกลจากหมู่บ้านคนพิการ การเดินทางจึงยืดเยื้อไป2 วัน แต่ถึงอย่างไรก็ดีแล้วที่ทุกคนปลอดภัย ในวันที่2พวกเขาก็กลับมาถึงหมู่บ้าน ในที่สุดฉินมู่ท่านยาย และเฒ่าหมาเองก็เริ่มง่วนอยู่กับการประดับตกแต่ง หมู่บ้านก็เตรียมข้าวปลาอาหารสำหรับงานเลี้ยงฉลองวันปีใหม่ ฉินมู่นำกระดาษแดงไปให้กับเฒ่าหนวกเขียนถ้อยคำมงคล และข้อความต้อนรับปีใหม่ จากนั้นเขาจึงเรียกฉินมู่ให้นำไปแปะไว้ที่หน้าประตูบ้าน แปะไว้ที่เล้าไก่ด้วย แล้วก็ต้นไม้โบราณหน้าหมู่บ้าน แปะมันไว้ตรงนั้น 1. เพื่อเชื้อเชิญโชคลาภเข้ามา ทุกคนก็เร่งมือทำงานอยู่สักพักและในที่สุดทุกคนในหมู่บ้านก็สามารถนั่งลงเพื่อกินและดื่มสุราชั้นดี ท่ามกลางเสียงหัวเราะและความคึกคืน ปรมาจารย์และผู้อาวุโสคุมกฎก็นั่งลง เข้าร่วมงานฉลองปีใหม่ เต็มไปด้วยชีวิตชีวาที่มาถึงช้ากับพวกเขา ในเช้าวันถัดไปปรมาจารย์กับผู้อาวุโสก็เอ่ยลา ในแดนโบราณยังมีเรื่องลึกลับอีกมากมายนับไม่ถ้วน และข้าคงสำราญใจที่ได้ค้นหาและประสบพวกมันก่อนที่ข้าจะตาย สหายเฒ่าทั้งหลาย พวกท่านไม่จำเป็นต้องส่งข้า เมื่อเขากล่าวจบหนึ่งเฒ่าหนึ่งหนุ่มก็เดินจากไป ราชามารตูเถียนมองไปที่ฉินมู่ เจ้าลัทธิได้เวลาที่เจ้าต้องทำตามสัญญาแล้ว ฉินมู่เอ่ยว่า ราชามารไม่ต้องกังวล ข้ารักษาสัญญาจะปลดปล่อยเจ้า เฒ่าบอดและเฒ่าเปก็ก้าวมาหา และราชามารตูเถียนก็กระวนกระวาย เจ้าลัทธิหรือว่าเจ้ากำลังจะให้พวกเขาจับข้ากลับมาใหม่ หลังจากปล่อยข้าไปแล้ว เจ้ากล้าดีอย่างไร ชินมู่ก็ระอายและหันไปหาตาแก่สองคน เท่าเป๋ เจ้าหมอนี่เป็นผู้ช่วยชั้นดีและหากว่าข้ารั้งเขาไว้ได้ข้าจะขโมยของยากๆได้มากมาย ชินมู่เอ่ยว่าราชามารไม่ต้องกังวลข้าจะคลายอักษรรูนปิดผนึกบนตัวเจ้าและเจ้าจะได้รับอิสระ เขาคลายอักษรรูนปิดผนึกบนร่างราชามารตู่เถียนไปทีละตัว สหายน้อยฉิน ตู่เถียนและที่นี่เป็นโลกคนละโลกหลังจากเราจากกันวันนี้อาจไม่ได้พบกันอีกเพราะถึงอย่างไร ชีวิตของปุถุชนอย่างพวกเจ้านั้นแสนสั้นอายุขัยของพวกเจ้านั้นเหมือนกับเพียงชั่วดีดนิ้วของพวกเราดับสิ้นไปในพริบตาบางทีเมื่อข้าหวนนึกถึงเจ้าขึ้นมาเจ้าคงตายไปแล้วหลายพันปีนี่ก็ค่อนข้างเศร้าเมื่อมาคิดดูแล้ว ชินมู่ก็ยิ้มราชามารข้ายังคงติดต่อเจ้าได้บ่อยๆข้ายังรู้อักษรรูนบัญชาผีย้ายเทพเคลื่อนของสำนักมหาบรรพต ราชามารตูเทียนก็หัวเราะโลกของเจ้าอันตรายเกินไปแม้เจ้าจะเชิญข้ามาที่นี่ข้าก็ไม่มาหรอกหลังจากข้ากลับไปข้าจะมองหาโลกใบใหม่ โลกใบใหม่ที่ประชาชนของข้าสามารถอยู่รอดได้ ชินมู่ก็คลายผนึกสุดท้ายราชามารเจ้าสามารถกลับได้แล้ว ราชามารก็ลงดูพบว่าไม่มีผนึกหลงเหลือ หวังว่าคงไม่เจอกันอีกเมื่อเขากล่าวจบสำนึกรู้ของเขาก็ทะลวงเข้าไปในโพรงมิติและหายวับ ชินมู่ก็ยิ้มใครจะบอกได้กันละว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นสำนึกรู้ของราชามารตูเถียนกลับไปยังโลกตูเถียนเข้าไปในร่างเดิมของเขาราชามารตูเถียนผู้ยิ่งใหญ่ รับรู้ทุกสิ่งที่สำนึกเขารู้และสะท้านใจก่อนจะถอนหายใจโรคอันตรายที่ถูกจับจ้องโดยเหล่าเทพเจ้า นั้นไม่เหมาะจะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนตู่เถียนของข้าจริงๆดูท่าข้าคงต้องเสาะหาโรคใบใหม่ มู่เอ๋อมานี่ ฉินมู่ก็รีบเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน ข้าคิดอยู่ค่อนข้างนานแต่ยังมีเรื่องที่ข้าต้องบอกเจ้า นอกจากคำว่าฉิน จำนวนมากที่ข้าพบบนเรือข้ายังพบสิ่งอื่นอีกด้วย นักปรุงยาเอาของนั้นมาสิ ให้เขาเลยตอนนี้จะเหมาะหรือผู้ใหญ่บ้านเอ่ยว่าชีวิตข้าเหลือไม่มากแล้ว และหากว่าข้าไม่ให้มันแก่เขาตอนนี้จะให้มันเมื่อไหร่กันล่ะ นักปรุงยาก็หยิบกระจกบานหนึ่งออกมายื่นให้กับฉินมู่ ฉินมู่ก็รับกระจกมาแต่ไม่พบว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมัน ผู้ใหญ่บ้านกล่าวข้างในกระจกบานนี้ คือแผนที่ภูมิประเทศที่นำทางไปยังหมู่บ้านไร้กังวล พวกเราพบเจอสิ่งนี้บนเรือ เจ้าไม่ต้องพลิกมันไปมากระจกนี้ถูกข้าปิดผนึกเอาไว้ ต่อเมื่อเจ้าสามารถคลายผนึกข้าได้ ถึงจะมองเห็นเส้นทางในกระจก สถานที่นั้นอันตรายล้นพ้น ข้าไม่หมายจะให้เจ้าไปที่นั่นในตอนนี้ ฉินมู่ก็นิ่ง ทันใดนั้นเขาก็คุกเข่าและโขกคำนับ ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยว่า ลุกขึ้น ยังมีอีกเรื่อง จู่ๆข้าก็พบว่าบนบ่าเจ้านี้ แบกภาระไว้มากมาย ทั้งเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมารฟ้า เด็กกำพร้าแห่งหมู่บ้านไร้กังวล อาจจะไม่นับว่ามากมายอะไร หากว่าเจ้าจะแบกรับภาระความรับผิดชอบของข้าด้วยเช่นกัน ในวันนี้ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ส่งต่อภาระความรับผิดชอบนี้ต่อไป เจ้าจะเป็นกษัตริย์มนุษย์รุ่นต่อไป โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ